โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Free Fire กันอีกแล้วนะ
อยู่กับช่อง
โอเค
พีท
ใช่ แล้วก็อยู่กับ ออกัสนะ ก็วันนี้เราจะมาเล่นโหมดอะไรดีเพื่อน
เราจะมา1-1กัน
ไม่เล่นหมาป่าเดียวดายเหรอ
ขอบคุณที่เสียงผมช็อตผมขออภัยด้วย
ที่เราเข้าแบบกันเลย โอเคความจริงยังไม่เข้าหรอกครับ ก็นี่เราอยู่บนหน้านี้นะ กดเข้าไปเลย การ กระตุกเกิดขึ้นนะ
The young Tatsuya knows how to get things done.
ก็คน งบน้อย นะโทษที
เจอกันตรงไหนครับเจอกันตรง
เอ้า
ไหนครับ
เอ้า ใช้อะไรเนี่ย ใช้ Desert เหรอทำไมกูยังไม่ได้ซื้อปืนเลยวะ
เจอกันตรงไหน
เอ้า ปุ่มซื้อกูหาย เอ้า เหี้ยนี่ ทำไมกูต้องใช้ปืนนี้อย่างเดียววะปืนกระจอกเนี่ยมึงใช้ทำไมอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราใช้ดีเซลด้วย
เอ้ากูไม่ได้ใช้ Desert เอ้า
First blood.
กูซื้อไม่ได้ว่ะ กูต้องแบบ
เออไม่เป็นไรตาหน้าตาหน้าตาหน้า
Desert พอมั้งกับไอ
Bust that door back open.
วอล เกมกระตุกมากเลยทุกคน งบน้อยนะโทษที แต่ ก็
คือเราไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ดังๆอะไรขนาดนั้นจ๊บก็ใช้ตัดกากนี่แหละ
ใช่กาก อย่า ถึงจะกากอะแต่ว่า มันก็เป็นคน YouTube ได้เหมือนกันอะขนาด VTuber อะบางคนยังเป็นคนยบน้อยเลย อย่างเช่นพี่คัชชาเงี้ย
ถ้าผู้ติดตามเราถึง500เราจะทำ EP พิเศษ
ใช่ EP พิเศษเลย
รวมเกม Roblox 10 เกม
ไอวอลเองจำกัดปะ
กับเกม Free Fire กับ
เนี่ย
map แบบครับแลนด์ Free Fire 10 เกม
เออใจเย็น
Why you always in the mood?
อยู่ใกล้เลยเหรอ
Fucking around acting right
เอา
ไปข้างๆไปข้างๆดี
now.
กว่า
Ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules.
เออข้างๆเลยเลย
Everything look better with a view.
เกมมันกระตุกอะ
อย่าลืมนะใช้ skill นะ
Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool.
ทุกคนถามว่า ทำไมคลิปมันกระตุกจัง
Baby, I am playing by your rules.
คลิ ปกระตุกพอมานี่อยู่ แล้ว
Everything look better with a view. I can never get attached. When I start to feel I'm attached. Somehow I was in a feeling bad.
เอา
Baby, I am not your dad.
อ้อม หลังเหรอ
It's not all you want from me.
ใจเย็นอ้อมหลังเกิน
I just want your company.
มึงก็อ้อมหลังไป
วงมันบีบแล้ว
You're elephant in the room.
เอากูโดนขังช่วย
We about to be done.
ด้วย
I'm sick of you. You're starring in
เอาแล้วกู ต้องออกทางที่ลำบาก
In my bedroom, we play games of love.
ตาย <laughs> กูตายคาวง ผมไม่ได้กล่าวนะนี่จริงแต่ว่ามันวางแผนไม่รอบคอบไงเ
One opportunity closes a door, you can just bust that door
อาแต่แรก
ใช้ซองโฟ สองอันนะ
back open.
ฮะโอเค ลองโพสองอัน
กับดีเซอร์
โอเค โอเค ใช้ซองโพสองอัน ก็แสดงว่าเราใช้ shotgun นะครับ ประมาณนี้เลย เอ็งอยู่ไหนวะ
No, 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 no.
กูจำไม่ ได้แล้วแบบนี้เล่นเล่นมานานแล้วแหละ แต่แค่จำไม่ได้เฉย ว่าจุดเกิดของ
Yeah.
ห้ามเก็บห้ามเก็บอันนี้
No, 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 no.
เอ้า ตัวมึงอยู่ ไหนวะไม่เห็นวะ
Yeah, shit, I think I changed. Things don't feel the same.
กูอยากเจอมึงอะเพราะว่า
I don't wanna play no games.
มันเวลาดูอะมัน
Since I got this fame, it's been so hard to love again.
กลัว ว่า จะโดนยิงก่อน
Girl, your love's in vain. Now you feel ashamed.
อุ้ยกลัวแล้ว ด้านหลังมันเนี่ย
Girl, you told me no because I wasn't getting paid.
ค่ะ
These hoes I can't blame.
เอ้ยใช้ shotgun หรือซอง พวงวะ
Nobody feeling my pain. I wanna switch my lanes and now they think I'm going insane.
ถ้าไกลๆ ก็ไอ้นี่เกิด
Things don't feel the same.
ได้ Desert
I don't wanna play no games.
อ๋อ
Since I got this fame, it's been so hard to love again. Yeah.
เอ๊ะ
เอา กูจะตายแล้วกูจะตาย
Don't ever trust nobody, don't trust your friends.
ใช้แพ้กูใช้ skill ก่อนเลยเพื่อหนีอะ
Tell me why they sending pictures, they don't wanna take your place.
โอ้โห
Stumble on me, I know you're gonna ask me where I've
เอา เอา
ประจำ
been.
เอออีกแล้ว
ประจำ
Girl, I've been trying to love you back.
อ่ะ
First blood.
ครับ
โถแอกแอกแอกจัด
คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นนะครับ เพราะเราจะเล่นให้ไม่เกิน 20 นาทีไม่งั้น เดี๋ยวท่านผู้ชม
จะเบื่อ
ดูคลิป ใช่เดี๋ยวจะเบื่อ
<laughs>
เอดอก
เจอตรงที่มีไม่ใช่ดิไม่ใช่ไม่ใช่เอาประมาณที่ว่างอะแค่นั้นแหละตรงด้านเออ อัดคลิปแล้วมันกระตุก
จอเป็นจอเองชัดปะ
จอหัว มันก็ชัดอยู่ เวลาเล่น Roblox อะจอมันชัดเว้ยมัน 4K ไงไม่รู้อะจอมัน
While I was in the mall,
กูกลัวว่า
fucking around acting right now.
วงมันจะ มาก็เลยต้องใช้
I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool.
skill นะครับ
Baby, I am playing by your rules. Everything I with you, I was in the mall, fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I am playing by your rules.
อ้าวฮะ
Everything
มึงใช้อะไร เนี่ย
with you, I could never get attached.
เดี๋ยวนะไม่ใช่ ละ
When I start to feel unattached, somehow I was in a feeling bad.
กูใช้ Desert เพิ่งซื้อ Desert มาตัวเดียว
Baby, I am not your dad.
อ๋อ
That's not all you want from me.
ได้ได้ ได้
I just want your company.
ก็ดีเกิน
Girls obvious, elephant in the room. We about to be Don't act so confused.
อะไร
You're starting it now, I'm in a month. Now we arguing in my bedroom.
เฮ้ย
We play games of love to
อุ้ยเอาไอวอลกูไม่ติดเอาชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
avoid depression. We've been here before, and I want to go back.
ไอวอลกูไม่ติด ผมไม่ได้ใช้ปุ่มแบบไอวอลแบบถาวรนะ
5 hours in a month, fuck around acting brand new.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool.
อุ้ยจริงด้วย
Baby, I am playing by your rules.
เฮ้ยเข้าวงก่อนเข้าวงเข้าวง
Everything look better with a view.
เข้าวงก่อน เข้าวงก่อนกูจะ
Why you always in a mood?
ไม่ไหวแล้ว
Fuck around acting brand new.
เข้าวงก่อน ย้ายเข้าวงก่อน
อ๋
I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool.
อ กูจะตาย ง่ายขนาดนี้เลยเห รอ
Baby,
ผมแม่งไอวอ
เข้า
I'm playing by
ลแม่งลด
วงก่อนวง
your rules.
เร็วเกิน
ย้ายอีก
Everything look better with a view.
กูไม่ได้พันยาเนี่ย
So when you try and figure love on the regular,
พัน ยาเร็วพันยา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 พัน ยา
when you could be blowing up just like my cellular.
ไม่ได้พันยาเลยไอ้แม่
I won't ever let a shawty come and set me up. Only thing I need to know is you wet enough.
อุ้ย เอาโดนขังอีกเอา
I'm talking slick back, kick back, down, sipping 40.
ชิบหายแล้ว โหเลือดกูเหลือน้อยเดียวเอือ
First blood.
โหกูตายโหโคตรง่ายเลย
เองใส่ฟ้าบันได ด้วยนะ
Opportunity closes a door.
ก็ระหว่างที่เพื่อนผมกำลังไปทำธุระแป๊บนึงก็ช้าก่อนที่จะดูคลิปต่อไปแนะนำเพจ PHX Blox Fruits Gaming หรือแฟนเพจ Facebook สำหรับวัยรุ่น Blox Fruits ซึ่งเพจนี้นะครับยังไม่เปิดเต็มที่นะครับ ยังไม่มีรหัสวางขาย ซึ่งอย่าลืมกดติดตามเพจของผมชื่อ PHX Fanpage Facebook นะครับ อย่าลืมกดติดตามกันได้ เราจะมาคุยเรื่อง
มาเลยครับมาเลยครับ
แฟนเพจ Facebook นะครับ โอเคนะครับก็เพจ Facebook ของพวกเราคือเพจ Facebook Blox Fruits นะครับ ซึ่งในคอมเมนต์ก็ยังไม่มีอะไรนะ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยกดติดตามที่เพจผมเยอะๆนะ ซึ่งเพื่อนเพื่อนผมเป็นคนดัดแปลงใหม่นะ ก็อย่าถ้ากดติดตามเยอะๆเดี๋ยว เพื่อนผมจะมาแจกรหัสนะครับ แล้วก็รหัสเนี่ย จะเป็นราคาก็แล้วแต่เพื่อนผมนะครับ โอเคก็พูดแค่นี้นะครับผมก็
เพจชื่อ PHX Fanpage
ใช่ครับ
Facebook นะครับ
ใช่ครับ
นี่เลยเดี๋ยวขึ้นไว้ข้างล่างนี้เลย
ใช่ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ในใต้คำอธิบายและคอมเมนต์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เดี๋ยวเองเอารูปขึ้นนะ
เออเอ้ยตกใจหมดเลยเฮียกูนึกว่ามึงจะยิงหัวกูซะละ
เก็บยาก่อนเก็บยามียาไหมอุ้ยซองควงเอ็กเอาดิ
เอาชิบหายแล้วซองพวงนี้มันไม่สวยแล้ว
ดูนี่
อุ้ยยิงไม่ติดด้วยนะอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วยิงไม่ติดโอ้โหไม่จะตายแล้ว
First blood.
เราเล่นแบบปกตินะ ครับผมไม่ได้ไฮไลท์
ใช่
An opportunity closes a door,
ว้าวกูต้องมาซื้อของ
you can just bust that door back open.
อะไรแบบนี้อีกแล้วลำบากเลยชีวิตกู
งั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เพราะมันจะเกิน 20 นาที
โอเคนะก็
เดี๋ยวเราค่อยทำ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
EP 2 นะครับ เดี๋ยวทำ EP 2
โอเค ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย